บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี อันนี้เข้าป่านะครับผมหาเก็บดอกกระเจียวนะ เอฟ ซี นี่นะครับผม พอเห็นดอกกระเจียวนะครับผม พอดี วันนี้ไม่ได้ชวนแดยังกึมมาด้วยนะครับผมโดยสาเหตุที่ว่านะครับผม นายโพธิบอกว่า ถ้าเจ้าเข้าป่าไม่ต้องไปชวนแดยังกึมมา เพราะว่าใน บอกแบบนี้นะครับผมผมก็เลยลอยมาคนเดียวนะ เอฟ ซี ก็ ถือว่าไม่ไกลจากตัวบ้านเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับผม เอฟ ซี อืม ก็ ดอกยัง ออกไม่สุดนะครับผม เอฟ ซี ครับครับ โอ้ดูสิดอกสีดอก นี่นะครับผมดูนะครับผม นะครับสิโอ้ กินได้หรือเปล่าเนี่ย เก็บไปก่อนนะครับผม ไม่ได้ชวนเดยังกึมมาด้วยครับผมเพราะว่าเอ็นไนบอกว่า ถ้าเจ้าไปเข้าป่าไม่ต้องชวนเดยังกึมนะ <laughs> ผมก็เลยมาคนเดียว เอฟ ซี ปกติเดยังกึมจะชวนมาแต่เมื่อวานแหละ นะครับ อืม ถือว่าเยอะนะสินะนะครับผม นี่นะครับผม ดอกกระเจียวหอมๆหอมมากเลยสิ ด้วยความที่ว่าไม่ยังไม่โดนน้ำโดนฝนครับผม มีกลิ่นหอมนะครับ ตรงนี้หนึ่งดอกไปไหนเมื่อกี้เนี่ย เป็นแบบ นี่นะครับผม นี่นะ ดอกน้อยจังวะ อืมนี่ครับ เอฟ ซี โอ้เยอะมาก นี่นะ โอ้ อืม อืมครับผม ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวครับ เอฟ ซี อันนี้ผมโดนเดงกึมด่าเนี่ยครับวันนี้ อ๋อพี่มา ไปคนเดียวไม่ชวนเลยเนาะ นะครับผม นายบอกว่าถ้าไปก็ห้ามชวนเดงกึม เพราะนายจะได้ไปด้วยนาย ต้องเข้าป่าด้วยนะครับ เอฟ ซี อืม แต่พอเยอะนะครับผมถึงเยอะนะครับผมเป็นในเป็นป่า ดอกกระเจียวนะครับผม เอฟ ซี แต่สมัยเพิ่งออกครับดูแต่ทางเพิ่งออกครับดูนี่ครับ นี่โอ้ย ขาดแล้ว โอ้โหเปื่อย อืม มีเป็นจุดๆเป็นช่วงๆ เอฟ ซี มันไม่ได้มีแบบทั่วไปไม่ไม่มีแบบนั้นครับ นานเจอแล้วก็ เจอทีละห้าดอกหกดอกนะครับผม เอฟ ซี เริ่มเงียบแล้ว ดอกนี้เริ่มเทิมแล้วครับ เอฟ ซี ดูนะครับนี่ นะครับอืม อืม ดอกใหญ่ๆ ถือดอกใหญ่นะ เอฟ ซี นี่นะครับผม อืม นี่นะครับ นี่นะ เอฟ ซี ก็พอได้เก็บอยู่นะครับผม นี่นะครับ อืม อืม เอออืม อืมเยอะสีเยอะนะครับผม ถือเยอะนะครับผมเพราะว่าเยอะนะนี่นะครับผม ดอกสวยๆนะครับผม อืม หมาก็เห่าเอาเห่าไปหมาเลย เห่าทำไม มาดีมาได้ หยุดเลยหยุดเลย นี่ครับ เอฟ ซี อืม อืมโอ้ขาดซ้ำ อืม พอได้ เอฟ ซี พอได้ผม เฮ้ยเอาเลยเว้ย เออ แต่นั้นเนี่ย อืม อืมนี่ครับ เออนะครับ เห่าทำไม หมาเห่าทำไมวะหมา ไม่เห็นเรื่องไงนี่ครับสิ เออนะครับก็ถือว่า ครับโยกก่อน เอฟ ซี จะได้รู้จักวิธี ขาดหมดนะครับผม อืมนะครับผม เอฟ ซี มีสองดอกสามดอกเลยนะครับผม ดอกที่หนึ่ง เอฟ ซี โยกก่อนดิโอ้ขาดขาดแล้ว ตายตายนะครับผม นี่ดอกที่สอง นะครับผม หอมมากเลยสิ กลิ่นหอมมากเลย อืม นี่ครับผม สาเหตุที่เราเข้าตรงไฟไหม้นะ เอฟ ซี มันเห็นง่ายนะครับผม แต่ว่าตรงที่ไฟไม่ไหม้ก็มีครับมีแต่มันหายากครับโดนใบไม้ ปิดหมดก็จะไม่เห็นนะ เอฟ ซี อืม อืมครับ อืม อืมเพิ่งออกนะครับเนี่ยเพิ่งออกดอก อืมครับ อืม โอเคนะครับ เอฟ ซี ก็ได้อยู่ครับผมพอ จำเจียวอยู่นะครับผม ยังเป็นดอกเล็กๆนะ เอฟ ซี เดี๋ยวนี้ก็ลองเขาดูป่าข้างหน้าก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ